สวัสดีครับ วันนี้ทำคลิปเอาไฟเข้าสวนเกษตรนะครับ นี่ฮะเป็นสาย power plug นะครับ ต่อจากสายเมนมานะครับ แล้วก็ใช้ตู้ไฟเป็นเป็นแร็กนะฮะมีตัววัดโวลต์ตัววัดแอมป์เบเกอร์นะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ อ่าแล้วก็ข้างหลังก็มีปลั๊กไฟอีกนะครับ ปกติผมจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการทำเวทีคอนเสิร์ต ซึ่งเมื่อก่อนผม รับจ็อบทำเวทีคอนเสิร์ตนะครับ ตอนนี้โควิดไม่ค่อยมีงานก็เลยเอามาใช้ในสวนก่อนนะครับ คือก็คือช่วงนี้อยากจะประหยัดต้นทุนนะครับ เพราะว่า รายได้มันน้อยเหลือเกิน เราก็จะใช้ของที่มันมีอยู่ในบ้านก่อนนะครับ แล้วก็ ซ่อมของเก่า มาใช้งานนะครับ อันนี้หลอดไฟหลอดหนึ่งนะครับ เสียบปลั๊กเอานะครับ ลองดูว่าติดไหมอ๋อ ยังไม่ได้เปิดเบรกเกอร์ครับ เปิดเบรกเกอร์ปุ๊บไฟติดแล้วครับ โอเคนะครับ มันจะมีตัววัดแอมป์นะครับ นี่ ศูนย์จุดสอง แอมป์ มีตัววัดโวลต์มาเต็มนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์อ่ะ อันนี้เอาปลั๊กไฟเก่านะครับ มาลองซ่อมซ่อมถอดถอด แก้ไขใช้ก่อน เพราะว่ามาวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับ ไม่ได้เตรียมอะไรมามาก นะครับ ก็เห็นเศษๆก็เลย ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ดัดแปลง ของที่มันเป็นเศษอะไรยังใช้ได้ใช้งานได้อยู่นะครับทำปลั๊กไฟใหม่ นะครับ ไขควงก็ไม่มีนะครับแวะซื้อไขควงที่ร้านมาเมื่อกี้นี้ฮะ แล้วก็มาถอด จะต่อไฟ เข้าห้องน้ำต่อไฟแสงสว่างในกระท่อมนะครับ ก็เลย ต้องมาเดินสายปลั๊กไฟ ซึ่งช่วงนี้กำลังทำเล้าไก่นะครับ เพราะว่า ถ้าเล้าไก่เสร็จก็ต้องใช้แสงสว่างนะครับ ในสวนป่ามันเป็น มืดๆนะครับ ก็เลยไก่คงจะต้องการแสงสว่างบางที ลูกไก่อ่ะมันต้องใช้แสงต้องใช้หลอดไฟช่วยเพิ่มความอบอุ่นของตัวไก่ก็ต้องใช้สายไฟนะครับ ต้องเดินสายไฟนิดนึงนะครับ ส่วนเล้าไก่ก็ ตอนนี้ก็ หาหลังคาอยู่นะครับ หาหลังคามือสอง หลังคาสังกะสีมือสองนะฮะ ส่วนตะข่ายอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ ปลั๊กไฟนะครับ เอาเท่าที่มีก่อนครับ ประหยัดต้นทุน ยังไม่มีรายได้จากสวนก็เลยต้องทำแบบนี้ก่อน ซ่อมปลั๊กซ่อม ซ่อม ซ่อมปลั๊กไฟไว้ใช้ นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นปลั๊กไฟ ที่ผมทำไว้เองนะฮะ เป็นปลั๊กผมจะทำแบบ สายวาย สายวายฮะ ดี ไอ วาย แบบสายวายนะครับ เป็นเข้าตัวผู้แล้วก็ออกเป็นตัวเมียสองอันนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ ก็ใช้สายเบอร์ สองจุดห้า ใหญ่พอสมควร นะครับ ทำไว้ ทำไว้สำรองเพื่อสะดวก เพื่อสะดวกกับการหยิบมาใช้งานนะครับ ทำไว้อยู่หลายอันอยู่ฮะ ใช้เป็นท่อหดสีดำๆนะฮะ มันจะดู ปลอดภัยแข็งแรงดีนะครับ ทำไม่ได้อันแต่ว่าหยิบมาแค่อันเดียว สะดวกดีครับ เวลาจะเสียบปลั๊ก เพิ่มอะไรอย่างนี้ ก็ ก็ลองไปทำดูนะครับ ผมทำเองนะ ทำ ทำง่ายๆครับ นี่ฮะ ก็เป็นตู้ไฟครับ เสียบปลั๊กไฟลองไฟดู ไฟเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดเบรกเกอร์เรียบร้อย โวลต์มาเต็มนะครับ ก็ดู เป็นระบบดีเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองเสียบพัดลมดู ครับ ปลั๊กพ่วงไม่ได้เอามา วันนี้เอามาแค่นี้ เอาแค่ปลั๊กไฟ เดี๋ยวจะเดินไฟเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยก็ สบายแล้วครับ กระท่อมผมมีไฟแล้วครับ เดี๋ยวจะเปิดพัดลม เพราะพัดลมโบเวอร์นี้เพิ่งจะทำคลิปไปครั้งที่แล้ว ซื้อมานะครับ มีขายมือสองนะฮะ เยอะแยะเลยครับ ก็ลองเสียบปลั๊กดู ลมเย็นดี นะครับ เสียบ ครับเรียบร้อยเนี่ยฮะ สายวายผมเสียบอย่างนี้นะครับ เข้าออกสอง เข้าหนึ่งออกสอง ก็เสียบพัดลม แล้วก็ลองเปิดพัดลมดู ครับ ลมเย็นเลย ก็ค่อยๆทำไปครับ ทีละนิดทีละหน่อยครับ สวนเกษตร ดึงไฟออกก่อน พัดลมกินไป ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะครับ กินไม่เยอะ พัดลมแอร์ธรรมดานะครับ แอร์เก่านะ เอามา ดี ไอ วาย เป็นพัดลมในบ้าน มันอาจจะไม่ประหยัดเท่ากับไฟเบอร์ห้านะครับ แต่ว่าก็ยังได้นะครับ ดีกว่าไม่มี ก็ แค่ขัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจออะไรที่มันซ่อมใช้ได้ก็เอามาซ่อม นะครับ นี่ฮะ วัดโวลต์ อันนี้วัดแอมป์เป็นดิจิตอลนะครับ วัดโวลต์เป็นเข็ม ส่วนเบรกเกอร์ผมใช้เบรกเกอร์ สามสิบสอง แอมป์ เบรกเกอร์ใหญ่เลย เบรกเกอร์เดียว สิบแอมป์นะฮะ ทำ ทำไว้สำรองสำหรับ สำหรับเสียบเครื่องดนตรีบนเวทีนะครับ ปกติ ทำแยกไว้ ทำเองครับ แล้วก็ต่อสายเมนมานะครับผมจำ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  ก็เลยหยิบมาใช้ในสวนก่อนครับ มาวันนี้ เก็บขยะครับ เดินเก็บขยะ แล้วก็มาเผาขยะสักนิดนึงนะครับ ยอมรับว่าตั้งแต่ทำสวนมาไม่เคยสนใจเรื่องขยะเลยนะ คน มีเด็กๆเข้ามาเล่นในสวนนอนเล่นในสวนนะครับผูกเปเล่นในสวนขยะเต็มไปหมดเลยครับ ก็เลย เก็บขยะมาเผาทิ้ง นะครับ แล้วก็ทำความสะอาด มีเพื่อนฝูงอยากมาเที่ยวนะครับ อยากมาหาบอกว่าจะมาขอกางเต็นท์อยู่ที่สวนป่า นะครับ มีห้องน้ำให้แล้วนะครับ เนี่ย ห้องน้ำ หญ้ายังรกอยู่ ตัดหญ้าวันนี้ตัดหญ้าแล้วก็ เอาไฟเข้านะครับ มีมีไฟแล้ว มีน้ำแล้ว ใครอยากมาก็มาได้นะครับ ห้องน้ำเรียบร้อย มีน้ำ ประปาหมู่บ้านเข้าถึงนะครับ ตรงนี้ ต่อสายผ่ากลางสวนคนอื่นมาเลย <laughs> เพราะเราอยู่ ค่อนข้างจะออกชายทุ่งนะครับ วันนี้ คิดว่าวันนี้เผาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะทำเป็น เอ่อ บ่อขยะปุ๋ยหมัก บ่อปุ๋ยหมักนะ แยกขยะเป็นขยะพืช ขยะใบไม้ ที่ใส่เป็นปุ๋ยหมักได้นะครับ แยกพลาสติก แยกอะไรนะ ไว้ในสวนสักอันหนึ่ง ก็จะทำเป็นถังหมักปุ๋ยหมักอะไร ปุ๋ยหมักเป็นวงบ่อก็ได้ หรือว่าเป็นตะแกรงมาทำเป็นกลมๆ แล้วก็เศษใบไม้แล้วก็ไปเทใส่เทใส่ แล้วก็มันก็จะ ย่อยสลายมาเป็นปุ๋ยหมักให้เราได้นะครับ ว่าจะทำแบบนั้นนะครับ แต่วันนี้ มันรกมาก ขอเผาไปก่อนแล้วครับ อย่าว่ากันนะครับ อย่าเพิ่งดราม่านะ เผากันรกมาก สวนผมไม่ได้อยู่มาหลายปี คือทำไว้ ทำไว้ตั้งหลายปีแล้วครับ แต่ว่าไม่ค่อยมาดูแลนะฮะ ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำทีนี้ พอโควิดมีปัญหา ก็อยากมาดูแลสวน เพื่อจะได้พึ่งพาอาศัยสวนเกษตรบ้างนะครับ ความสุขครับ อยู่สวนแล้วมีความสุขครับ ทำความสะอาดก็แก๊กก็แก๊กทั้งวันเลยฮะ เหนื่อยก็พัก ร้อนก็วิ่งเข้าทำงานในร่ม พอเช้าเช้าก็ออกไปทำงานตัดหญ้าฮะ พอแดดแรงๆเที่ยงๆก็เข้าสวนป่าทำงานในร่ม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่อยากมา ถ่ายทำให้ดูว่า ถึงไหนแล้ว ทำสวนถึงไหนแล้วนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผม พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ มีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้ดูเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ